สวัสดีครับ สวัสดีนัก mod เกม GTA ทุกท่านนะ นี่เป็นปัญหาของนักลง mod ที่จะต้องเจอมันเหมือนกับเป็นกำแพงให้เราก้าวข้ามไปนะฮะ หลังจากเราได้ลง mod สักประมาณไม่เกินสัก 2-3 ตัวนะ มันก็จะมีปัญหา พวกนี้เด้งกลับมาก็คือ พอลง mod ที่ 4 ที่ 5 ลงไปแล้วอาจจะเกมเด้งเกมค้างหรือว่าขึ้น Error Mem อะไรต่างๆ พวกนี้ขึ้นมา หรือว่าเข้าไปโหลดหน้าแรกแล้วก็ขึ้นจอดำขึ้นมาได้ขึ้นมาเลย อะไรแบบนี้มันก็ เป็นปัญหาเกี่ยวกับ ตัวเกมมันไม่รองรับตัว mod มาก อะไรขนาดนั้นนะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดจากสเปคคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ด้วยหรือเปล่านะ แต่วิธีการแก้เบื้องต้นเนี้ยมันไม่สามารถจะแก้ ปัญหาที่เรา เคยลง mod แล้วลงผิดพลาดลงไม่ตรงเวอร์ชั่นอะไรแบบนี้นะ มันไม่สามารถจะแก้ไขได้นะ วิธีนี้เป็นการแก้ไขเกี่ยวกับ Memory จะใช้คำว่าอะไรให้มันฟังง่ายๆดี เกี่ยวกับ ทำให้ตัวเกมเปิดใจ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ทำให้ตัวเกมเปิดใจให้รองรับ mod ได้มากขึ้น ไม่อั้นไม่กักอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็มีวิธีการอยู่ เอ้ยไม่ใช่มีวิธีการดิ มีปลั๊กอินอยู่ 3 ตัว ผมขอเรียกมันว่าเป็นปลั๊กอินนะ มันเป็น mod ก็ได้ล่ะ แต่ว่ามันเป็นการแก้ไขระบบให้สามารถจะเล่น mod ได้อะ ผมก็เลยเรียกว่าเป็นปลั๊กอินแล้วกัน เป็นปลั๊กอินที่ใช้ภาษาระหว่าง mod กับตัวเกมนะ มันมีอยู่ 3 ตัว เราก็เลยต้องไล่ ทีละตัวลงทีละตัวนะ เราไปตัวแรกก่อน มันก็จะขึ้น เอ้ย มันจะขึ้นอะไร มันชื่อว่า Gameconfig ณ ตอนที่ผม ทำคลิปนี้มันเป็นเวอร์ชั่นอะไรไม่รู้อะ เวอร์ชั่นเนี้ย ผมไม่แน่ใจถ้าคุณมาดูหลังๆแล้ว ขออภัย <coughs> มาดูหลังๆแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะมีเวอร์ชั่นใหม่อัปเดตขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า เราจำเป็นต้องลงเวอร์ชั่นใหม่เสมอนะ ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ เวอร์ชั่นที่มัน ก็เรียกอะไร เข้ากันกับเวอร์ชันเกมอะ ประมาณนี้ดีกว่า เราไปดูก่อน ตอนแรกเราต้องไปดูเวอร์ชันเกมก่อนนะ เวอร์ชันเกมของเรา อันนี้ตัว backup อันนี้ตัวใช้จริง เวอร์ชันเกมของผม ผมลงไปหลาย mod มาก กดคลิกขวาแล้วก็ property นะฮะ หรือว่า กดที่ ไอคอนก็ได้ แล้วก็กด Alternate Enter มันก็จะขึ้น property มาเหมือนกัน ไปที่ detail ขออนุญาตซูมนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน 1.0.35 ประมาณ 1.0.35 มัน ไอตัว 3 ตัวนี้มันต้องรองรับ ไฟล์ตัวเกม 1.0.35 นะ ซึ่งถ้า คุณกดในลิงก์ใต้ description ที่ผมแนบไปอะ ตอนนั้นมันอาจจะ ไม่อัปเดตแล้วก็ได้นะ เรา สมควรที่จะ copy คำว่า คำเนี้ยชื่อของปลั๊กอินตัวเนี้ย แล้วก็ไป search หาในเน็ตเอาเองนะ ถ้าไม่เจอก็ กดเข้าไปในเว็บนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค้นหาดูชื่อ Gameconfig อะไรพวกเนี้ย เนี่ย แล้วเราก็ไปหาดูว่าเวอร์ชัน ไหนมันรองรับเวอร์ชันเกม แต่ณตอนนี้มันเวอร์ชันเนี้ยของผมอะ มันอัปเดต ไหนวะ 34 แล้วก็มีอัปเดตต่อมาน่าจะครอบคลุม 35 แล้วมั้ง น่าจะ ก็โหลดเลยตัวนี้ โหลดมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็น ได้ไฟล์ zip มา เปิดไฟล์ zip Gameconfig นี่มันก็จะ ยุ่งยากหน่อยนะ ตอนแรกมันก็จะเป็นไฟล์ backup มา แต่ว่าไม่รู้มันจะ backup ไฟล์ของเกมเวอร์ชันไหนก็ไม่ต้องไปสนใจมัน old version เนาะมันเป็น old version ของ Gameconfig นี่ไง อ๋อ มันให้เวอร์ชันเก่ามาด้วย 3407 34 ที่เราจะใช้คือตัวนี้ นี่ไงเวอร์ชัน350.35 ใช่ไหม 0.0.35 ใช่ไหม น่าจะใช่ ไปดูที่ readme ก่อน ปึ๊บ เลื่อนไป ดู ปึ๊บ มันบอกว่า Gameconfig จะต้องติดตั้งในอัปเดต RPF Common Data แล้วก็มันก็บอกให้แนะนำ เอ้ย บอกให้แนะนำอะไรวะมันก็แนะนำให้เรา Backup ไฟล์ตัวเก่าเอาไว้ด้วยนะ ใช่ไหม อัปเดตอะไรนะ อัปเดต RPF Common Data การที่จะเข้าไปแก้ไฟล์เกมลึกๆนั้นเราต้องลง โปรแกรม OpenIV ก่อนนะ ซึ่ง ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องไปดู ในวิดีโอที่ผมสอนการเตรียมตัว ก่อนลง mod ก่อนนะ เดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ไว้ด้านบนเนี้ยไม่รู้ตรงไหน ให้กดเข้าไปดูก่อน ให้ลงโปรแกรม OpenIV ให้เสร็จ พอลงโปรแกรม OpenIV ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เข้าโปรแกรมไปเลย แล้วก็ ไปที่เวอร์ชัน Windows แล้วก็กด Edit Mode ด้วยนะ ต้อง Edit Mode เพื่อจะแก้ไขมัน แล้วก็ไปที่ ขออนุญาตซูม อัปเดต RPF Common Data เลื่อนลงมา มันก็จะมี Gameconfig อยู่ อยู่ไหนวะ Gameconfig นี่ไง อันนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่แล้วขออนุญาตลบก่อนนะ อัปเดต เฮ้ย ไม่ใช่อัปเดตดิ backup Gameconfig เอาไว้หน้าจอก่อนก็ได้ ปึ้ง เรียบร้อย แล้วเราก็เข้าไปดูในโฟลเดอร์ Gameconfig ที่เราโหลดมา ขออนุญาตซูม ไปที่เวอร์ชันนี้เลยตัวเนี้ย มันก็จะมี ลง mod น้อยเหรอ หรือว่าไม่ได้ลง mod เลยอ่ะ กับ ลง mod แบบมากมายก็มีให้เราเลือก ผมลงแบบมากมายอยู่แล้ว เล่นในตัว Gameconfig นี่มันจะมีการปรับแต่งเยอะมากนะ สามารถจะปรับแต่งให้คนในเมืองมากกว่าเดิม หรือว่าการจราจร มากกว่าเดิม หรือว่าคนในเมืองน้อย หรือว่าการจราจรน้อยเนี่ยมันแล้วแต่ มันก็มีให้เลือกหลายตัวเลย ผมเลือกแบบ สุดติ่งเลยไหมกว่า สุดติ่งเลยดีกว่า 4.5 เลยเหรอ มันได้สุดเลยว่ะ สุดๆ5เอาแบบคอมระเบิดเลย หรือว่าจะเอาแบบค่าโรงงาน ค่าเดิม ลองเอา 5 ก่อน ลองดูว่ามันติดไหม ลองดูว่าติดไม่ติดก็คือเกมไม่เด้งก็นั่นแหละ คือติด แต่ว่าอันนี้ผมจะลองดูว่า ถ้าคนเยอะเป็นยังไง มันอาจจะ เกม <laughs> เฮ้ย ขออภัยครับ เกมเด้งเลยก็ได้ นะฮะ เอาไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในซิปนะ เราจะลากเข้าโปรแกรม OpenIV ไม่ได้อะเรื่องมากด้วย เราต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะ อย่าลากลงที่เดิมที่เรา backup นะ มันไปทับของเก่านะ ลากลงมา ก็เรียกว่าแตกไฟล์ก่อน แล้วก็แตกไฟล์ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ลากลง OpenIV อีกทีหนึ่งบอม อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ลง Gameconfig เรียบร้อยแล้ว ลงปลั๊กอินเสร็จแล้ว 1 ตัว ปลั๊กอินตัวนี้ลงเรียบร้อย ลองเข้าเกมดู ถ้าปัญหาเกมเด้งคุณหาย ก็ไม่ต้องไปสเต็ปต่อไปแล้ว ก็ลง mod อะไรเริ่มเพิ่มเติมไปเรื่อยๆตามภาษาของท่านได้เลย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาก็ไปขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่3ต่อ อะไรประมาณนี้ดีกว่า ลองเข้าเกมดู ปิดเป็นออฟไลน์ก่อน เดี๋ยวมันไปอัปเดตตัวเกม รอแป๊บหนึ่ง ปิดเสียงไว้นะ ถ้าเข้าหน้าโหลดนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วมั้ง อ๋อ มันมีโหลดอีกขั้นหนึ่งนี่หว่า ไม่ต้อง โหลดตรงไปเลย มาแล้ว เยอะแยะไปหมดเลย ดูดิ อู้ รถเยอะไหมล่ะ โอ้โห ดูยากจัง นั่นไง ติดแล้ว รถเยอะ คนเยอะอะ ไหนวะ คนหายไปไหนหมด นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็เริ่มทยอยกันมานะ สักคูณ5เลยอะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เกมไม่เด้ง ก็ไม่ต้องไปสเต็ปต่อไปแล้ว แต่ผมจะไป ต่อไปถ้าเกิดเข้าเกมแล้วไปขั้นตอนที่1แล้วเข้าเกมแล้วมันก็ยังเด้งอยู่ แล้วก็ไปขั้นตอนที่2ก็คำว่า HeapAdjust นี้ลงไป หรือว่าถ้าตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันเดียวกับผมอยู่ก็กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะ ลิงก์ผมเดี๋ยวได้โจ้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างนะฮะ หรือว่า search ชื่อไป มันก็มีตัวเดียวที่แหละ อันนี้มันเป็นของ Enhance ผมไม่ได้ใช้เวอร์ชัน Enhance อะ ผมใช้เวอร์ชัน Legacy อะ มันเป็นเวอร์ชัน 1.0 อะ ไม่รู้อะโหลดแล้วก่อน โหลดไว้ก่อนแล้วกัน โหลดเสร็จแล้วก็จะได้โฟน เอ้ย ได้ WinZip มาอีกแล้ว เข้าไป มันก็จะมีอยู่2ไฟล์ มันมี .asi เห็นไหม เอา copy เนี่ยที่มี .asi นี้ ไว้หน้าแรกของตัวเกมเลย นี่คือไฟล์เกม หน้าแรก หน้านี้ หน้าที่มีไอคอนที่เขียนว่า GTA 5 ตุ้ม ปึ๊บ แล้วยังไม่เสร็จ ผมไปดูในเว็บฝรั่ง บอกว่าให้ดับเบิลคลิกไอตัวนี้ แก้ heap size นี่เป็น 2,000 นะ มันอาจจะทำให้รองรับได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็กดเซฟเลย อันนี้อะไรวะ ปิดก่อน ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนนะ นี่คือกดที่ไฟล์ที่ชื่อนี้ HeapAdjuster.ini แล้วก็แก้ heap size นี่เป็น 2,000 กด Ctrl S เพื่อเซฟ หรือว่าไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟ นี่ไงขึ้น Ctrl S เซฟ เซฟเสร็จแล้วก็ออกได้เลย <coughs> กดเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นคง โอเค เสร็จเรียบร้อยการลง HeapAdjust แล้วเราก็ลองเข้าเกมดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเกมไม่เด้ง เข้าเกมได้ปกติก็ไม่ต้องไปขั้นตอนที่3แล้ว โอเค ถ้าเข้าเกมมาได้ก็ น่าจะเป็นผลนะ <laughs> น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ ถ้ายัง โอ้ยคันคอ ขออภัย ถ้าเข้าเกมไม่ ถ้าลง2ปลั๊กอินนั้นแล้วเข้าเกมไม่ได้อีกก็ไปขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็พอลงเสร็จก็พอแก้วแม่แก้วช่วยด้วย แบบอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้หมดนะฮะ ช่วยดลบันดาลให้ โอ้พระเจ้าโอ้ my god ช่วยข้าด้วย ลบก่อน ตัวสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็คือ เราต้องลงมอดอะไรผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าลงตัวแก้เกมเด้งนี้ผิดเวอร์ชันหรือเปล่า หรือว่าอะไรไม่รู้แล้วอะ ไปไม่เป็นแล้ว เราลงตัวสุดท้ายตัวที่3 Packfile Limit นะฮะ ตัวนี้เลย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ก๊อปอันนี้ไป ไปวางใน Google ดูว่ามันมีอะไรตัวอัปเดตใหม่กว่านี้หรือเปล่า มันน่าจะมีเวอร์ชันนี้ 1.2 นี่แหละที่ใหม่สุด เนี่ยตัวนี้มันจะแก้ขึ้น Error Mem Error Mem Error Mem Error มี กดเข้าไป โหลดมาเสร็จแล้วก็เป็นเวอร์ เอ้ย เป็นเวอร์อะไร เป็น WinZip อีก เนี่ย เป็น .asi ก็ลากไปไว้ในไฟล์เกมหลักได้เลย จบ ปิ๊ง ลากเสร็จลบ ลากเสร็จลบด้วย ปิดด้วย สดจัด ไม่สนใจหรอก เกมไม่เด้งหรอก ครั้งสุดท้ายแล้วมันคงจะไม่เด้งให้เราหน้าแตกหรอก ฮึเสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองครับผม มั่นใจสุดๆ ถ้าเป็นพระเอกก็คือหันหลังให้ระเบิดแล้วตอนเนี้ย แค่แดเรียบร้อย ผมลงหมดภาพสวยแล้วก็ลงหมดเปิดแมปเปิดอะไรด้วยแหละ มันเลยช้านะ โอเคเรียบร้อย โอเค แยกย้ายได้ สวัสดีครับ